ผมบอกแล้ว มันของแท้ ทำไมผมถึง bias นี่แหละฮะ ทำไมผมถึง bias ครับ ที่ผมพา S ที่สัญญาณ super confirm ที่ราคา 1516 เพราะมันเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหมเนี่ย 79 แล้ว กี่จุดอะเดี๋ยวเราวัดดิด้วยดูดิว่ามีกี่จุด 4,000 เนี่ยเข้าใจผมยังทำไมผมถึงเห็นสัญญาณปุ๊บผมกระโดดเข้าไปเลย เพราะมันเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่แหละ รอดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีไปแล้ว <laughs> ยังไงครับพี่ดาสวัสดีพี่ดาด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ดานะครับพี่ดาเวลติเน็ตอันนี้ก็เป็นศิษย์เอกของผมนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ผันตัวเองมาเป็นโค้ช เคียงข้างผมนะครับร่วมสร้างบุคลากรร่วมสร้างปั้นนักเทรดไปด้วยกันนะครับ ใครก็ตามนะครับ